กินแซ่บๆคุณโยม นะดังนั้นก็มาฟังธรรมะบ้าง มาดู ท่านประธานจ๋อกินบ้างคุณโยม <laughs> นะ เมื่อวานดูท่านประธานจ๋อนอนเนาะวันนี้ กินโยมมาแต่เช้าเลยโยมเอ้ยนะ แสดงว่าหิวจริงมาแต่เช้าเลยดูนั่ง กัดข้าวโพด อร่อยอร่อยคุณโยม <laughs> โยมมา มาฟังธรรมะวันนี้ได้ได้ดูลิงลิงอ้วนนะโยมนะ
นี่
จ๋อใครโยม
นี่ขนาดไม่ได้ต้มนะเนี่ย
นั่นเด็
ถ้าต้มจะขนาดไหนเนี่ย
<laughs> วาย
เดี๋ยวต้มต้มข้าวโพดให้จ๋อแล้ว
<laughs> นะ
ขับรถไปปากช่อง ซื้อข้าวโพดให้จ๋อ
<laughs> โอ้แซ่บๆเลยโยม อืม กินทางอะไรซดด้วยตัวอืมเอา <laughs> วันนี้กินอร่อยอร่อยคุณโยม อาจารย์เจ้าค่ะเมื่อวานเที่ยงเที่ยงกว่าๆให้หลานโอนเงินเนาะหนึ่งร้อยบาทสาธุเจริญพรโยมแม่โยมแม่สุภาพรจอน่ารักมากเจ้าค่ะ <laughs> นะโยมแม่ดูมันกินดิ นะ ลูกค้าเอาแช่ตู้เย็นนะมันอาจจะเย็นหน่อยนึงเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่แช่ตู้เย็นแล้วมันมันมันจะเหี่ยว มันจะเหี่ยวแล้วมันจะกลัวมันจะไม่อร่อยก็จึงได้เอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะให้จ๋อ วันนี้ก็ มานั่งกินแซ่บๆนะคุณโยม <laughs> หมอหิวคุณโยมนะอย่างเงี้ยมึน จ๋อมึน นั่งกินสบายๆ
แล้วเวลาหิวน้ำไปกินกันไหนเนาะ
ฮะ
แล้วหิวน้ำไปกินกันไหนเนาะ
หิวน้ำกันเนี่ยก็ตามไอ้อ่างพญานาคเนี่ย
อ๋อ
ครับเอามากินหมด กินมันเหี่ยวใส่พร้อม <laughs> ยังมึนไอ้แม็กเลยไม่ได้เอาใส่ในถังนั่นไว้เนาะ
นี่เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ดิ
เออ นั่นเด้ <laughs> อาจารย์อ่านสดๆแสนรู้นั่นเด้
กินแล้วก็มองฟ้า
นั่นเด้ ต้องให้อาจารย์โบชงกาแฟมาให้สักแก้วมั้งโยมเนาะ
แต่ต้องกาแฟดำก็แก้วนะ
อันเด้กาแฟดำสักแก้วหนึ่ง กินสบายๆชิวๆไม่สนใจใคร กินสบายๆคุณโยม นมที่ชอบก็จะเป็นนมอ่านมเปรี้ยวนะคุณโยมนะชอบนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวก็หมดแล้ววันนี้เดี๋ยวจะไปซื้อนมเปรี้ยว น่ารักทุกวันเจาะ <laughs> นะโยมทุกคนทุกท่านนะสาธุด้วยกันแล้วกัน ท่านประธานเจาะก็มาแต่เช้าคุณโยมวันนี้มาแต่เช้าดูเห็นแสงอรุณไหมโยมนะ แสงสุรีสีทองส่องฟากฟ้า รุ่งอรุณอีกคราฟ้าสดใส ฝูงวิหด ฝูงวิหกบินร่อน ห่างออกไป เหตุไฉนญาติโยมจึงนอนไม่ตื่นกันเลย <laughs> โอ้ดูกินโยมเอ้ยนะ แล้วโยมเห็นแสงเงินแสงทองไหมโยมสวยเนาะข้างหลังเนาะ เดี๋ยวจ๋อนอนไม่หลับค่ะกินกาแฟ
<laughs>
<laughs> นะ กินแซ่บๆนะเกือบหมดฝักแล้วโยมแม่ นะ เดี๋ยวจะต้องไปปากช่องแล้วเนี่ยไปซื้อ อ่าข้าวโพดให้จ๋อใหม่เนี่ย <laughs> ไปซื้อข้าวโพดให้จ๋อเนาะเอาจ๋อเนาะ มันจะแซ่บๆเนาะ เออกินแซ่บๆอ้อม อ๋อ อ้อมเอ้ย คงจะหิวโยมแม่จึงมาแต่เช้านะมาแต่เช้าน่าจะหิวมากแหละ นะถ้าไม่หิวมากก็คงจะไม่มาแต่เช้า ประธานจ๋อครับ ครับ